สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาลองใช้งานโปรแกรม Kahoot กันค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็เข้าไปที่หน้า Google นะคะแล้วพิมพ์คำว่า Kahoot ค่ะ เสร็จแล้วเราได้คำว่า Kahoot แล้วนะคะ ในการใช้งานอันนี้ถ้าเราจะใช้งานให้แบบทำแบบทดสอบหรือเป็นการเล่นเกมนะคะ ใช้คำว่า kahoot dot is ค่ะ แต่ถ้าเราจะทำการทำแบบฝึกหัดหรือสร้างขึ้นนะคะ เราก็ใช้ get kahoot dot com ตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้เข้ามาใช้งานเลย ต้องเข้าไปที่ sign up for free นะคะ เสร็จแล้วเราก็แสดงตัวของเราค่ะว่าเราจะนำไปใช้งานในรูปแบบไหน เราใช้เป็นเราเป็นครูหรือว่าเราจะใช้ในการธุรกิจอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็ I'm teacher นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำกรอกรายละเอียดทั้งหมดตามนี้ค่ะ แล้วเราก็ add เขาเข้าไปค่ะ แต่สำหรับคนที่มีรหัสหรือว่าเคยเข้าใช้งานอยู่แล้ว เราเข้าไปที่ sign in ค่ะ พอเราเข้าไปที่ sign in เราก็ทำการกรอกรหัสตามของเรานะคะ เพื่อเข้าใช้งานค่ะ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้าโปรแกรมนะคะ เราจะเห็นว่ามีการมีการใช้มีการให้ทำแบบฝึกหัดสองอัน อันนี้ก็เป็น quiz นะคะ quiz ก็คือเป็นการเลือกตอบค่ะ ส่วนอันนี้ jumble นะคะ เป็นการเหมือนเรียงลำดับความสัมพันธ์นะคะขั้นตอนแรกเราจะเข้าไปที่ quiz ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์หัวข้อเลยค่ะ เห็นไหมว่ามีการจำกัดตัวอักษรด้วยนะคะ ไม่ให้ยาวเกินไปค่ะ ก็คือ เก้าสิบห้า ตัวอักษรค่ะ เราจะทำภาษาไทยป หนึ่ง นะคะ ตรงนี้เราจะต้องใส่แฮชแท็กนะคะ เราอาจจะใส่เป็นคำว่าไทยเฉยก็ได้ค่ะ เพื่อให้สัมพันธ์กับข้อสอบของเรา อันนี้เราจะต้องกำหนดผู้เข้าชมนะคะ ว่าเราจะให้เห็นว่าจะให้ใครเห็นบ้าง อันนี้คือถ้า only me ก็คือเราเห็นคนเดียวค่ะ แต่อันนี้เราจะให้เห็นทุกคนนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็เลือกภาษาค่ะ ในที่เราจะเลือกภาษาไทยนะคะ อันนี้คือกลุ่มเป้าหมายหรือผู้ชมนะคะ ก็คือสครูค่ะ อันนี้เราจะต้องใส่รูป อาจจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของบางคน หรืออาจจะไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคหรือ go นะคะ เราก็จะได้ไฟล์หน้าไฟล์ตรงนี้แล้ว เราก็มาเพิ่มข้อคำถามในข้อสอบของเราค่ะ อันนี้ข้อคำถามแรก เราก็พิมพ์โจทย์ลงไปตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าตรงนี้มีคำว่า time limit นะคะ ก็คือการกำหนดเวลาในการทำแบบข้อสอบชุดนี้ค่ะ อันนี้เรากำหนดไว้ ยี่สิบ วินะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่ามีคำว่า yes กับ no นะคะ ก็คือ vote point ก็คือคะแนนค่ะ สำหรับบางคนนะคะอยากได้ให้เห็นคะแนนว่าเราในข้อนึงเนี่ยเราสามารถทำได้คะแนนมากน้อยเพียงใดนะคะ เราก็เปิดคำว่า yes ไว้ค่ะ แล้วเราก็ใส่ข้อคำตอบไป ข้อคำตอบนี้เราอาจจะเลือกให้ข้อที่ถูกอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พอเราพิมพ์ลงไป เราก็ติ๊กข้อถูกนะคะ ในข้อที่เป็นคำตอบของเราค่ะ ถ้าเป็นบางข้อนะคะ ต้องการจะใส่รูปหรือใส่วิดีโอลงไปเพื่อให้ก็ได้นะคะ ในการทำแบบทดสอบ อันนี้เรากด next ค่ะ อันนี้เราจะได้ข้อหนึ่งแล้ว พอเราได้ข้อสอบตามที่เราจะกำหนดแล้ว เราก็กดคำว่า save ค่ะ พอเสร็จแล้ว อ่ะ เราก็จะเข้ามาที่ My Kahoot ของเรา เพื่อจะดูแบบทดสอบที่เราสร้างนะคะ สมมติ อ่า เมื่อกี้เราสร้างภาษาไทยป หนึ่ง ใช่ไหมคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ภาษาไทยป หนึ่ง มันจะมีคำว่า play preview อ่า ถ้าคำว่า play คือเราจะทำแบบ ก็คือเราจะเริ่มทำแบบทดสอบโดยการให้นักเรียนหรือว่าผู้ที่เข้าชมทำแบบทดสอบนะคะ แต่ในที่นี้เราจะลองทดสอบก่อนว่าแบบทดสอบของเราใช้ได้หรือเปล่า ก็คือเขาไปว่า preview ค่ะ อ่า ก็จะเห็นหน้าโปรแกรมอันแรกเลยว่า Kahoot เวลาเข้าไปเล่นจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เกมพินินนะคะ ก็คือเราจะต้องรอจากหน้าแบบทดสอบก่อนนะคะ ว่าเขาจะแต่ละแบบทดสอบเนี่ยจะมีพินินที่ต่างกัน หน้าพินที่ต่างกันค่ะ อันนี้ถ้าทำเดี่ยวต่อเดี่ยวเราก็เข้าคลาสสิกค่ะ แต่ถ้าทำเป็นทีมโหมดก็คือกดอันนี้นะคะ ทีมโหมด อ่า นี้เราทดสอบแบบเดี่ยวก่อนนะคะ คือคลาสสิก อ่า พอเรากดเข้าไปแล้ว เราก็รอสักพักนึง เขาจะมีพินอินให้ค่ะ ตรงนี้นะคะ มันเป็นเกมพินก็คือเราก็ใส่กรอกลงไปในหน้านี้ของเราเลย เสร็จแล้วกด enter เลยค่ะ อ่า หลังจากกด enter แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมีให้ใส่ nickname หรือชื่อของเรา เราอาจจะใส่ อ่า เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ซ้ำกับเพื่อนนะคะ ชื่อเราแต่ถ้า ถ้าเราทำในแบบทดสอบของห้องควรจะใส่ชื่อจริงนะคะ เสร็จแล้วกดโอเค go อ่า ตอนนี้หน้าจอของครูหรือว่าผู้ที่สร้างแบบทดสอบก็จะเห็นจำนวนผู้เข้าเล่น แล้วก็ชื่อของผู้ที่เข้าเล่นนะคะ ถ้าเราพร้อมปุ๊บเรากดคำว่า start ค่ะ อ่า ก็จะเห็นแล้วว่าอันนี้จะเป็นหน้าไฟล์แบบทดสอบของเราที่เราใส่ไว้ ก็จะเห็นโจทย์นะคะพยัญชนะมีทั้งหมดกี่ตัว อ่า ในการเลือกข้อตอบนะคะ ก็คือคำตอบเนี่ยเราจะไม่ขึ้นเป็นตัวอักษรคำตอบเราต้องอ่านจากที่ฉายขึ้นสไลด์นะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกตามสัญลักษณ์ตรงนี้ อ่า เราอาจจะเลือกตรงนี้ อ่า อันนี้เราตอบถูกนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีเครื่องหมายถูกขึ้น แล้วก็จะมีคะแนนที่เป็น point ที่เราได้นะคะ ส่วนตรงนี้ของก็จะเห็นว่ามีผู้ตอบข้อนี้มีผู้ตอบกี่คนตอบถูกหรือตอบผิดนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็จะมีการสรุปด้วยว่าพอจบแผนทดสอบแล้วใครนะคะ ได้คะแนนมากที่สุดนะคะ แล้วก็รองลงมาค่ะ ก็เป็นอันจบแล้วนะคะ อันนี้ถ้าเรา ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ต่อมาเราจะลองทำแบบ Jumbo ดู อ่า ในแบบ Jumbo นะคะ ก็คล้ายๆกันค่ะ คือใส่โจทย์ลงไป อันนี้เราอาจจะ อ่า เป็นชื่อไฟล์ค่ะ อาจจะเอาเป็นตัวเลขก็ได้ค่ะ คณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์ปหนึ่ง อ่า อันนี้แฮชแท็กตัวนี้เราอาจจะใส่คำว่า math ก็ได้นะคะ เพื่อให้เข้ากับคณิตศาสตร์ อ่า นี่ก็เราตั้งค่าเหมือนกันเลย ก็คือเลือกภาษา ตอนนี้เราจะเลือกภาษาไทยนะ แล้วก็เป้าหมายของเราก็คือ อ่า school ค่ะ ในระดับโรงเรียน แล้วเราก็ใส่รูปลงไป รูปนี้อาจจะให้สัมพันธ์กับแบบทดสอบหรือว่าอาจจะไม่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบใจ เสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์ของคณิตศาสตร์ปหนึ่ง แล้วก็ใส่ อ่า เพิ่มจำนวนแบบทดสอบไป แล้วก็พิมพ์โจทย์เลย อ่า ตรงนี้เราใส่ไว้ หกสิบ นาที เพราะว่า เอ้ย หกสิบ วิ เพราะว่า ข้อสอบความสัมพันธ์หรือการเรียงลำดับเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลามากหน่อยนะคะ ตรงนี้ในการตอบในการใส่คำตอบลงไป เราไม่จำเป็น เราไม่ต้องไปสลับข้อให้เขานะคะ คือเราใส่ตามความถูกต้องเลยนะคะ แล้วเขาจะไปสรุปไปโปรแกรมเนี่ยจะไปสลับข้อให้เราเอง เราก็พิมพ์ไปเลย ค่ะ พอเราได้ตรงนี้เสร็จเราก็กด next เลย เราไม่ต้องใส่รูปภาพนะคะ พอเราได้จำนวนข้อแล้ว เรากด save เหมือนเดิมค่ะ ค่ะเมื่อกี้เราจะกลับไปที่ <coughs> หน้าของ My Kahoot ของเรานะคะ แต่ตรงนี้เราไม่ต้องเราจะลองมาเข้าตรงนี้ดู อันนี้จะเห็นว่าเรามีไฟล์ก็คือคณิตศาสตร์ป หนึ่ง นะคะ ก็คือจะค่ะพอเราได้ ข้อคณิตคำถามเกี่ยวกับชุดคณิตศาสตร์ป หนึ่ง แล้ว เราจะลองมาพรีวิวกันเหมือนเดิมนะคะ คือกดตัวนี้เลยค่ะ พรีวิวนะคะ ก็จะขึ้นในลักษณะเดียวกัน คือขึ้นหน้า Kahoot แบบนี้ เราก็ลองรอเกมพิมพ์เหมือนเดิมค่ะ อ่า นี่ก็รอสักครู่นะคะ ในการใช้งานนะคะ จะให้เร็วหรือช้านี่ขึ้นอยู่กับระบบทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ อ่า เราได้เกมพิมพ์แล้ว เราก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็อย่าลืมใส่ชื่อนะคะ อ่า เสร็จแล้วจะเห็นว่ามีผู้ใช้งานหนึ่งคน ก็คือมีก็กด start เหมือนเดิมค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าไฟล์งานของเรา ก็จะมีโจทย์ขึ้นนะคะ จะคล้ายๆกันก็คือเราจะต้อง มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้น อ่า เห็นไหมว่ามันสลับของมันเอง เราก็จะต้องมาเรียงให้ถูกจากมากไปหาน้อย อ่า อ่า เราต้องคลิกมาวางเลยนะคะ ให้อยู่ในระยะเวลาที่กำหนดเห็นไหมคะ เวลาเดินอยู่ อ่า ถ้าสมมติเราคิดว่าตอบถูกแล้วเราพึงพอใจแล้วเรากดตัวนี้เลยค่ะ อ่า ก็จะเห็นว่าเราตอบถูกแล้วก็มีคะแนนขึ้นเหมือนเดิมค่ะ จะเห็นไหมว่าตรงนี้เป็นชื่อของเรา แล้วก็ตรงนี้เป็นคะแนนค่ะ ถ้าเราสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีคะแนน แต่ละข้อเนี่ยสะสมไปเรื่อยๆ แต่มันจะเป็นคะแนนรายข้อนะคะ แล้วก็ในหน้าของ ผู้ที่ให้ทำแบบทดสอบเนี่ยก็จะขึ้นว่าเออมีคนตอบถูกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ค่ะ ของก่อนอื่นก็เป็นอันเสร็จก็จะมีการสรุปคะแนนเหมือนเดิมค่ะ ใครเป็นผู้ได้ที่หนึ่งนะคะ ค่ะการ ใช้โปรแกรม Kahoot ก็ไม่ยากนะคะ ขึ้นอยู่กับ เราจะนำไปใช้ในรูปแบบไหน หรือเราจะนำไปใช้ ให้เกิด ความสนุกสนานในการเรียนการสอนค่ะ ค่ะ ก็เราก็ขอฝากโปรแกรม Kahoot ไว้ใช้งานใน สำหรับการเรียนการสอนหรือ ในหลาย ๆ รูปแบบอาชีพได้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ